Kru Sam พี่รู้สึกท้อจังเลยอะทำออนไลน์ไปแล้วรู้สึกว่าทำแล้วก็ไม่เก่งทำแล้วก็ไม่เจ๋งเลยครับครูทำยังไงดีอะมันท้อจังเลย เป็นเรื่องปกติอะทุกคนเวลาคุณเริ่มต้นทำออนไลน์เนี่ยคนส่วนมากนะครับมักจะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้ถูกปะว่าเริ่มต้นคนเราเนี่ยไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างที่อยากจะทำตั้งแต่วันแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณอยากจะทำเช่นออนไลน์ทำให้มันสำเร็จเนี่ยมันจะมีความไม่รู้มากกว่าความที่คุณรู้แล้วในวันเริ่มต้น แต่วันนี้นะครับคุณรู้อยู่แล้วว่าการจะทำออนไลน์ให้สำเร็จได้ มันก็ต้องผ่านการลงมือทำผ่านการฝึกฝนผ่านการใช้วิชาในการลงมือทำรัวๆอยู่แล้วถูกไหมแต่ระหว่างความรู้สึก ถ้าคุณเปรียบเทียบภาพที่เห็นได้ชัดเจนคือการออกกำลังกายเนี่ยวันแรกเราอยากจะออกกำลังกายเพราะเราต้องการหุ่นดีถูกไหมคุณยกตัวอย่างเหตุการณ์นี้ง่ายที่สุดและเข้าใจเห็นภาพที่สุดนะครับคือการออกกำลังกาย เราอยากจะออกกำลังกายหุ่นดีแข็งแรงนะมีไอดอลของคุณเนี่ยแบบเจ๋งเป้งไปเลยอยากจะทำได้เหมือนเขานะครับแต่ว่าแน่นอนนะเวลาเราจะเริ่มต้นทำออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องคล้ายกับการออกกำลังกายนะครับเราออกกำลังกายนะคุณยกตัวอย่างการออกกำลังกายถ้าเราอยากจะแรงเก่งหุ่นดีแบบเขาเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนลงมือทำถูกปะตั้งใจทำแล้วก็พัฒนาตรงนั้นไป แต่การออกกำลังกายครั้งแรกเนี่ยมันเหมือนจะแบบพอเรามีเป้าหมายมันเหมือนจะง่ายเนาะลงมือทำครั้งแรกไป แต่ปกติเนาะพอทำไปแล้วเนี่ยออกกำลังกายมันจะมีความเมื่อยตัวนิดนึงนิดนึงเนาะทุกคน แต่ณวันนี้เนี่ยพอคุณจะเริ่มต้นทำวันที่ 2 วันที่ 3 ไปเนี่ยแล้วคุณเนี่ยเริ่มจินตนาการแล้วว่าครูมันยากจังเลยว่าครูมันปวดมันเจ็บมันนู่นนี่นั่นนะครับครูบอกทุกคนนะครับว่าถ้าวันนี้ คุณคิดแบบนี้จับตัวเองไม่ทันนะครับปล่อยให้ตัวเองได้เผลอคิดไปในสิ่งที่คุณไม่ควรจะคิด เช่นเดียวกันกับการทำออนไลน์นะครับคุณคิดไปแล้วโอ้โหมันจะแย่ไหมอ่ะมันจะดีไหมอ่ะพูดไปก็ไม่มีคนฟังหรือบางครั้งมีคนคอมเมนต์ด่าคุณก็ไปคิดแล้วก็จินตนาการตามเขาเนาะไปฟังไปคิดตามเขาเหมือนกับการออกกำลังกายก็เหมือนกันปวดตัวก็ไปรู้สึกแย่นะครับถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะไม่มีทางทำออนไลน์ หรือออกกำลังกายได้แบบราบรื่นอย่างแน่นอน วันนี้เนี่ยคุณต้องเตือนสติตัวเองให้ชัดเจนครับว่า วันนี้เนี่ยเรากำลังมาทำสิ่งนี้เพื่ออะไร คุณใช้เทคนิคของครูที่ครูกำลังจะสอนคุณไปเลยนะครับเป็นเทคนิคลับที่ครูเนี่ยใช้กับตัวของครูเองเลยคือการที่ครูเนี่ยบอกตัวเองและเบลอความรู้สึกตัวเองไม่ปล่อยตัวเองให้มีโอกาสจะคิดถึงความเจ็บปวด ความทรมานของการออกกำลังกาย เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าถูกไหมว่าเฮ้ยการออกกำลังกายเนี่ยเราต้องออกให้ตามความเหมาะสมและตามเป็นวินัยถูกไหมต้องเป็นชีวิตประจำวันทำทุกวันทำบ่อยๆจนเราเก่งมากขึ้น จนเราแข็งแรงมากขึ้น เราถึงจะมีหุ่นที่ดีได้ ถ้าเราไปคิดแย่แล้วโอ้มันปวดมันเจ็บเอาไปต่อไม่ได้แล้วคุณจะแข็งแรงขึ้นได้ไหมการทำอะไรก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่พัฒนาคุณไม่ลงมือทำคุณไปกังวลกับความคิดความรู้สึกแย่ต่างๆเนี่ย มันจะมีจุดที่คุณเก่งขึ้นได้หรือเปล่า ไม่มีทางนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ความท้อไอ้ความทุกข์มันเกิดจากการที่คุณปล่อยให้ตัวเองได้เผลอคิดกับเรื่องที่คุณไม่ควรคิดมากเกินไป พอคุณไม่รู้สึกเบลอ คุณไม่รู้จักเบลอความรู้สึกนะครับ จับทุกความรู้สึกที่มันไม่ดีเข้ามาหมด แทนที่คุณจะจับตัวเองแล้วบอกว่าอย่าคิดต่อนะ ถ้าคุณจับแบบนี้ไม่ได้ชีวิตคุณจบแน่นอน คุณทำอะไรก็ไม่เกิดความสำเร็จนะครับ ดังนั้นจงฝึกเบลอความรู้สึกที่คุณไม่ต้องการ จงฝึกเบลอความรู้สึกที่คุณจะรู้สึกแย่ ทั้งที่คุณรู้อยู่แล้วว่าทำแบบนั้น มันจะทำให้ชีวิตคุณดีมากขึ้น จับจุดตัวเองให้ทัน อย่าปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามน้ำกับสิ่งที่คุณ ไม่ได้ต้องการนั่นคือการที่ก่อตั้งความรู้สึกแย่ๆเข้ามาในหัวคุณเรื่อยๆนะครับเริ่มต้นใครชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์นะครับก็สามารถกดติดตามครูไว้ได้เนาะแล้วใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยนะความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์คือการตั้งค่าต่างๆการตั้งค่า Facebook TikTok IG Line Boom YouTube แล้วก็ Line OA นะครับถ้าคุณชอบเทคนิคเจ๋งๆแบบนี้ในการทำออนไลน์คุณก็กดติดตามครูไว้ได้ครับครูจะมีเทคนิคในการที่ปรับ mindset วิธีการคิดต่างๆทำให้คุณสามารถเริ่มต้นต่อและเดินต่อได้แบบง่ายดายที่สุดนะครับวันนี้นะอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยต้องติดกับดักของคนส่วนมากที่เขาเป็นกันนะครับไม่อย่างนั้นคนถึงสำเร็จกันทั่วโลกแล้วถูกไหมวันนี้นะครับคนแค่ 5% เท่านั้นที่สำเร็จบนโลกออนไลน์นะครับแล้วคุณเนี่ยจะเป็นคน 5% หรือคน 95% มันขึ้นกับที่คุณตัดสินใจนะครับวันนี้ครูขอไปก่อนนะครับก็รักทุกคนมากๆนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย